สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นลายเบสิกแบบง่ายนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆนะคะ สามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย เป็นลายที่ใช้ริบบิ้นไม่เยอะด้วยนะคะ ด้านหลังเราก็จะทำไว้ลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญ แล้วก็มีลูกปัดสีทองนะคะ ตรงนี้นะคะ เอาไว้ติดเกสรนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีก็จะไม่ติดก็ได้นะคะ หรือจะใช้อย่างอื่นตกแต่งก็ได้นะคะ ให้เพื่อนๆเสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลย ตัวนี้นะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู เบอร์สองนะคะ แบบนี้ เป็นริบบิ้นขอบทองค่ะเราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆพับริบบิ้นนะคะ ลงมาแบบนี้ค่ะ สิบ เซนติเมตรนะคะ พับลงมา สิบ เซนติเมตร รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยค่ะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้จากนั้นนะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลย เราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่สั้นไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สอง คล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ เส้นที่สามนะคะ คล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ สอดเข้าไปในห่วงที่หนึ่งนะคะดึงออกมาจับตรงนี้ไว้ค่ะ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญเลยก็ให้นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ หรือเพื่อนๆจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ แบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆพับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างค่ะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านบน พับลงมาด้านล่างนะคะ เส้นยาวด้านขวามือนะคะ ตรงนี้ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ แบบนี้แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะ สอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นนะคะ เส้นสั้นด้านล่างค่ะ สอดนะคะ เข้าไปในช่องตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ สอดทั้งสี่เส้นนะคะ แบบนี้แล้วให้เพื่อนๆนะคะ ดึงให้กระชับรีดมุมให้เป็นรอยนะคะ การริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะ แบบนี้เราก็จะทำริบบิ้นเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ เส้นยาวด้านบนนะคะ ให้เพื่อนพับริบบิ้นนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ แล้วบิด ปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเรานะคะ แบบนี้ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย เพื่อนๆก็ ดึงนะคะ ใช้นิ้วชี้เราดัน ดันกลีบขึ้นมานะคะ ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้แล้วรีดให้เป็นรอยนะคะ รีดมุมตรงนี้ให้เป็นรอยค่ะ บีบตรงนี้นะคะ บีบลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ จะได้แบบนี้ เส้นที่สองนะคะ พับริบบิ้นนะคะ ปลายแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมานำปลายริบบิ้นสอดตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ดันกลีบขึ้นมานะคะ ให้เพื่อนรีดกลีบให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้ค่ะ แบบนี้ แล้วก็บีบตรงนี้นะคะ บีบมุมตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อไปเส้นที่สามนะคะ เส้นนี้ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้ค่ะ เพื่อนก็ดันกลีบขึ้นมานะคะ ประมาณนี้ จากนั้นก็รีดมุมตรงนี้นะคะ ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้แล้วก็ บีบตรงนี้เข้ามาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้ พับริบบิ้นนะคะ ลักษณะนี้ พับปลายริบบิ้นลงมา สอดนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ ดันกลีบขึ้นมานะคะ แบบนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ รีดตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ บีบมุมตรงนี้นะคะ เข้าหากันค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดึงกลีบให้เท่ากันนะคะ เราจะได้ประมาณนี้เลย แบบนี้ เราก็จะมาทำกลีบด้านในนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กลีบด้านในตรงนี้ แล้วก็จะพับริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ จับลักษณะนี้ พับริบบิ้นด้านบนลงมานะคะ ทำเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ ม้วนริบบิ้นค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย แล้วสอดใต้เส้นที่เราพับเมื่อกี้นะคะ เส้นที่สองเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้นะคะ เส้นที่สองนะคะ พับริบบิ้นตรงนี้ลงมาค่ะ เส้นนี้ลงมา ทำเส้นด้านซ้ายมือนะคะ ถ้ากลีบเด้งเพื่อนๆก็ดึงนะคะ ดึงเส้นนี้ พับมาทางขวามือ ม้วนนะคะ ริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ สอดตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงกลีบให้ปลายแหลมนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ ทำเส้นนี้ ถ้ากลีบเขาเด้งแบบนี้เพื่อนๆก็ดึงนะคะ ดึงก่อนนะคะ ดึงกลีบนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็พับนะคะ แบบนี้ ม้วนริบบิ้นนะคะ สอด เพื่อนก็ดันให้ปลายแหลมนะคะ แบบนี้ เส้นที่สี่นะคะ ถ้ากลีบเด้งก็ดึงนะคะ ดึงริบบิ้นนิดนึงค่ะ พับมาทางขวามือ ม้วนนะคะ แบบนี้ สอดนะคะ เพื่อนๆก็จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ดูกลีบให้เท่ากันเลย พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ ก็ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ริบบิ้นตรงนี้นะคะ ส่วนคนไหนที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ พลิกกลับด้านมาสอดเก็บริบบิ้นเส้นยาวค่ะ ทั้งสี่เส้นค่ะ สอดแบบนี้นะคะ ค่อยๆสอดค่ะ สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ ตัดริบบิ้นเส้นที่เราสอดเมื่อกี้นะคะ ออกทั้งสี่เส้นค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางนะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ เพื่อนๆก็สานลายขัดนะคะ ธรรมดาแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็สอด สอดแล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับแล้วใช้เทปใสนะคะ ติดกันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ ติดเข้าไปแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะคะ ริบบิ้นที่เหลือนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เพื่อนๆคนไหนไม่มีลูกปัดตกแต่งนะคะ ก็ไม่ติดก็ได้นะคะ หรือจะใช้อย่างอื่นตกแต่งก็ได้นะคะ เราก็จะใช้แหนบนะคะ ช่วยจับนะคะ แบบนี้ จับแบบนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆยิงกาวร้อนนะคะ นิดนึงค่ะ วางให้ตรงกลางนะคะ แบบนี้นะคะ แบบสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ สามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญที่หลังได้ด้วยนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ